สวัสดีครับหมอวงศ์วุฒิ โอทยากุล ที่นี่เขาจะเรียกว่าหมอเป้นะครับ ก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ศูนย์ทันตกรรม LDC นะครับ เป็นทันตแพทย์จัดฟันครับ ทำมาได้ 13 ปีแล้วครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดฟันก็ประกอบด้วยหลากหลาย หลักๆก็จะเป็น งานจัดฟันติดแน่นนะครับ ก็จะเป็นที่เห็น โดยทั่วๆไปก็คือเป็นลวดจัดฟันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่กำลังนิยมแล้วก็เป็นเทรนด์อยู่ก็คือจะเป็นเครื่องมือจัดฟันแบบใสนะครับ ซึ่งเรียกว่าตัว Invisalign นะครับ เคสในมือก็มีพอสมควรครับ ตอนนี้ก็มีประมาณสัก 150 ถึง 160 เคสนะครับที่กำลังรักษาอยู่ในมือ พื้นฐานจริงๆแล้วสำหรับการจัดฟันนะครับ ก็จะค่อนข้างเหมือนกัน ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในงานจัดฟันก็คือการวางแผนการรักษาที่ถูกต้องสำหรับคนไข้ในแต่ละเคส ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแบบไหนเนี่ยถ้าเราวางแผนผิดทุกอย่างก็จะต้องออกมาไม่ดี คราวนี้ตัว Invisalign ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน เนื่องจากมีข้อดีค่อนข้างมากเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องมือที่เป็นแบบเหล็กจัดฟัน เครื่องมือ Invisalign เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ เป็นแบบถอดเข้าถอดออก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้นะครับจำเป็นจะต้องมีความร่วมมือในการใส่ แต่ว่าเราสามารถที่จะถอดนะครับเพื่อรับประทานอาหาร รวมทั้งเราสามารถที่จะทำความสะอาดฟันได้ เหมือนคนที่ไม่ได้จัดฟันโดยทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยส่งเสริมทำให้ สุขภาพช่องปากนะครับสำหรับคนไข้ Invisalign เนี่ยค่อนข้างจะปกติ ขั้นตอนสำหรับการทำตัว Invisalign นะครับจะเหมือนคนไข้ทั่วไปก็คือจะต้องมาประเมินนะครับว่าคนไข้มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อตัดสินใจว่าการจัดฟันเป็นสิ่งที่คนไข้ต้องการ เราก็จะต้องทำ record ซึ่งจะประกอบด้วยภาพถ่ายรังสีนะครับการตรวจในช่องปากโดยละเอียด หลังจากนั้นเนี่ย record พวกนี้เนี่ยนะครับเราจะนำมาใช้ประเมินนะครับในการสร้างแผนการรักษาที่เหมาะสมกับคนไข้ หมอว่าคนไข้ที่เข้ามาใน LDC นะครับค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วว่าเราเป็นสถานพยาบาลที่น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็แพทย์ที่ทำการรักษาเนี่ยนะครับจบเฉพาะด้านนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน อย่างสมมติ ทันตแพทย์จัดฟันเนี่ยนะครับก็จะได้รับการ train นะครับเพื่อเป็นทันตแพทย์จัดฟันเนี่ยซึ่งใช้เวลาประมาณ 2-3 ปี หลังจากที่เรียนจบทันตแพทย์ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนไข้ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะได้รับในสิ่งที่เขาต้องการเมื่อก้าวมาใน LDC นะครับ การจัดฟัน มันทำให้ฟันเนี่ยมีการขยับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแบบไหนเนี่ยนะครับจะต้องมีการตึงฟันแน่นอนแต่เนื่องจากว่าตัว Invisalign เนี่ยนะครับเป็นการเคลื่อนฟันแบบต่อเนื่องนะครับไม่มีอุปกรณ์ที่มีความคมในช่องปากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้จะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้สามารถแปรงฟันได้ตามปกติไม่มีลวดหรือว่าอุปกรณ์ใดๆที่ส่งเสริมหรือว่า ทำให้ช่องปากเนี่ยได้รับบาดเจ็บเป็นแผลนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีนะครับ เคสที่หมอประทับใจมากที่สุดก็คือเป็นเคสคนไข้อายุประมาณ60 กว่านะครับซึ่งวัยเด็กเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะสามารถที่จะจัดฟันแม้กระทั่งแบบเหล็กจัดฟันได้นะครับแล้วก็มีความฝังใจว่าโตขึ้นเนี่ยสักวันหนึ่งนะครับก็จะ จัดฟันนะครับคราวนี้เนี่ยคนไข้ ค่อนข้างมีปัญหาในช่องปากค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าคนไข้ผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นเหงือกหรือว่ากระดูกรองรับรากฟันเนี่ยนะครับก็มีการสูญเสียไปตามวัยนะครับเคสนี้เนี่ย ค่อนข้างจะประทับใจเนื่องจากว่าคนไข้ มี attitude ในการรักษาค่อนข้างดีนะครับให้ความร่วมมือนะครับในการรักษาดีมาก แล้วก็ผลที่ได้ออกมาค่อนข้างน่าประทับใจแล้วสิ่งที่หมอรู้สึกประทับใจมากที่สุดก็คือรู้สึกว่าคนไข้ มีความสุขขึ้นคนไข้ happy แล้วก็รู้สึกได้ fulfill ในสิ่งที่คนไข้ต้องการมาตั้งแต่สมัยเด็กนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่หมอชอบในส่วนที่เป็น Invisalign นะครับ อย่างแรกเลยอยากจะให้คนไข้เนี่ยเลือกสถานพยาบาลนะครับอย่างที่2คืออยากจะให้เลือกแพทย์ถ้าต้องการที่จะจัดฟันเนี่ยแน่นอนเราจะต้องอาศัยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมออยากให้คนไข้เนี่ยนะครับมองว่าแพทย์ที่จะทำการรักษาด้วยเนี่ยนะครับควรจะเป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านทันตกรรมจัดฟันจริงๆนะครับซึ่งคนไข้จะสามารถตรวจสอบได้โดยเข้าไปในเว็บไซต์ของสมาคมทันตแพทย์จัดฟัน จะมีรายชื่อของทันตแพทย์จัดฟันนะครับที่อยู่ในสมาคมนี้นะครับอันนี้คือประการที่2ประการที่3คืออยากจะให้มองภาพว่าการบริการของสถานพยาบาลนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ LDC เนี่ยเราค่อนข้างมีชื่อเสียงในเรื่องการดูแลคนไข้นะครับเราดูแลคนไข้เหมือนเป็นญาติพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนไข้เข้ามาเนี่ยนะครับเราอาจจะได้รับการรักษานอกจากการรักษาโดยปกติแล้วเนี่ยคนไข้ยังได้รับการทรีตเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ